อมเองได้ไปเห็นชื่อของพี่น้องชาวไทยที่บอกเลยว่าไม่อยากเชื่อว่า ชื่อเหล่านี้จะกลายมาเป็นชื่อคนได้นะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะเมซุงค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะน้องหอมเองก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ จะมาฝากพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ เป็นเรื่องที่ดูแล้วหลายๆ คนต้องหายคลายเครียดอย่างแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะคะ น้องหอมเองก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็ฝนตกถนนไม่ดีอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่ที่บ้านเลี้ยงไก่วนไปนะคะ ก็ในช่วงนี้นะคะก็จะทำคลิปอยู่บ้านเองนะคะ และในวันนี้นะคะ น้องหอมเองก็เล่นมือถืออยู่ดีๆนะคะจู่ๆก็ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งที่มันเห็นแล้วขอบอกเลยว่าไม่ขอดูคนเดียวนะคะ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ของน้องหอมและทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ อยากให้ได้คลายเครียดไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าในคลิปนี้จะเป็นคลิป Reaction นะคะ อย่างแรกนะคะ น้องหอมเองก็จะต้องขออนุญาตนะคะ จากเจ้าของช่องนะคะ SPD นะคะ Channel นั่นเองนะคะ ก็วันนี้น้องหอมนำคลิปเรื่องราวที่มันดูแล้วมีสาระดีๆนะคะ จากช่อง SPD มานะคะ ก็เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ สามารถเข้าไปกดรับชมและติดตามได้นะคะ ในช่องของ SPD นะคะ Channel นะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆ นานาที่มันดูแปลกกับคนอื่นอย่างแน่นอนนะคะ ก็ถ้าใครหลายๆคนชอบนะคะ ก็สามารถเข้าไปรับชมและกดติดตามได้เลยนะคะ ขอบอกเลยว่าแค่ได้ยินเสียงแอดมินในการพูดนะคะ แค่นี้ก็ตลกแล้วนะคะ บอกเลยว่าในเนื้อเรื่องที่เราจะชมกันนี้นะคะ บอกเลยว่าฮากว่านี้อีกเยอะเลยนะคะ นั่นก็คืออย่างแรกเดี๋ยวจะเล่าอธิบายคร่าวๆให้ฟังนะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องราวของพี่น้องชาวไทยที่มีชื่อแปลกๆนะคะ บอกเลยว่า หลายๆคนก่อนหน้านั้นพี่ FC ก็ถามคอมเมนต์เข้ามานะคะว่า เอ๊ะทำไมคนไทยใหญ่ทำไมถึงมีคนชื่อหอมเยอะจังทำไมมีคนชื่อติ๊บชื่อฟองชื่ออะไรเยอะจังนะคะ อันนั้นมันก็คือเป็นเรื่องราวที่แปลกสำหรับพี่ๆชาวไทยใช่ไหมคะ แต่วันนี้น้องหอมเองได้ไปเห็นชื่อของพี่น้องชาวไทยที่บอกเลยว่าไม่อยากเชื่อว่า ชื่อเหล่านี้จะกลายมาเป็นชื่อคนได้นะคะ และก็ไม่รู้ว่า แบบคนที่ตั้งนะคะ คิดยังไงถึงมาตั้งชื่อแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าเห็นแล้วฮาสุดๆเลยนะคะ และในเรื่องราวนะคะจะเป็นยังไงจะฮาขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่ทุกคนไปคลายเครียดพร้อมๆกันค่ะ ไปกันเลย
คุณผู้ชมโปรดทราบ เตรียมรัดเข็มขัดไว้ให้ดี เพราะต่อไปนี้ฮาขี้แตกอย่างแน่นอน ประชากรไทยมากกว่า 66,177,000 7,439 คน มีผู้ชายมากกว่า 32 ล้าน และผู้หญิง 33 ล้าน ซึ่งคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าล่ะ ว่ามีคนชื่อสมชายไปแล้วมากกว่า 240,000 คน เรียกได้ว่าเป็นชื่อที่เหลวที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ว่า 240,000 คน
คุณผู้ชมมีคนรู้จักที่ชื่อสมชายหรือเปล่าล่ะ ซึ่งในขณะเดียวกันก็มีชื่อที่ผู้ใช้ค่อนข้างน้อย ไม่ซ้ำใคร แปลกใหม่ ทั้งจากความตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งรายชื่อดังต่อไปนี้ถูกรวบรวมเอาไว้ และปรากฏอยู่จริงในประเทศไทย งั้นวันนี้ SPY มี 47 อันดับชื่อที่แปลกที่สุด ตลกที่สุดโคตรเฟี้ยวหาขี้แตกอย่างแน่นอน
โอ้ 47 เลยนะคะ
จะมีชื่อไหนบ้าง ชื่อนั้นจะเหมือนชื่อของท่านผู้ชมหรือเปล่า ไปติดตามกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 47 คุณสายใจ เกาะมหาสนุก
คุณสายใจเกาะมหาสนุก <laughs>
46 คุณผู้ชมลองอ่านดูสิ
การหารโดนอมฮะ การหารโดนอม
คุณกล้าหาญโดนอม
โดนอม
โดนอม ไม่ใช่โดนอม แน่ตอนแรกแอดก็อ่านผิดเหมือนกันแหละ
โดนอม
45 1 นาที ปล้ำกระโถก
ร่ำกระโถก <laughs>
44 คุณสามสอน
คุณสามซอนฮะ
คุณสามสอน
เอาสามซ้อนเนาะ
43 คุณจันมีโถลองมูล
จันมี โถลองมูลโอ้โหจันมีโถลองมูล
ถามว่ามันแปลกตรงไหน สำหรับใครที่ยังไม่รู้คำว่ามูลหมายถึง
หมายถึงอะไรอ่ะ
42 คุณชาติชาญเล่นเอาขำ
คุณชาติชาญเล่นเอาขำแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ
41 คุณบรรพต 7 พี่น้องร่วมใจ
โอ้โหคุณบรรพตเจ็ดพี่น้อง
น่าจะมีพี่น้อง 7 คนเลยแหละ
<laughs> บอกเลยว่าแปลกมากนะคะ
40 คุณแคนอัคราหาก
เอออักละห้าแปลว่าอะไรอ่ะ
39 คุณติ๊บบุญนำ
คุณติ๊บบุญนำอันนี้ไม่ค่อยแปลกนะคะ
38 คุณบริสุทธิ์
อืมคุณบริสุทธิ์
ชื่อบริสุทธิ์อาจจะไม่แปลกหรอก แต่ถ้าหากว่าจู่ๆแล้วมีคนโทรเข้า แล้วถามหาคุณบริสุทธิ์ กริ๊งกริ๊ง คุณบริสุทธิ์ไหมครับ
เออ
มันก็จะแปลกๆกระไรอยู่นะ
แปลกๆนะแปลกๆจริงที่ <laughs> ชื่อนี้นะคะ
37 คุณวรสอกระทก
อืม งงไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอะ
36 เพื่อนๆลองอ่านชื่อนี้ดู
ชาติหมา ใช่ไหม คุณชาติหมาเหรอ
แน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะอ่านชื่อไปอีกแบบหนึ่งแต่จริงๆแล้วชื่อนี้อ่านว่าชาติหมา
ชาติหมา
ไม่ใช่ชาติหมาแต่อย่างใด
ใครๆอ่านก็ต้องออกว่าชาติหมานะคะ
35คุณชัยยศพรหมจารีพินาศ
อืม พรหมจารีพินาศเหรอ
34คุณหรินาถปรปักษ์เป็นจุน
โอ้โห ชื่อบอกเลยว่าแปลกมากๆ
33คุณวรุณาโศกจันทราคดี
โอ้โห ยาวมากเลยอะ
32คุณหรูหราออมตอง
โอ้โห คุณหรูหราออมตอง คุณหรูหราอมตอง
31คุณภาคภูมิ
คุณภาคภูมิ
ด้วนรู้ที่
ด่วนรู้ที่ โอ้โห อันนี้แปลกจริง
30คุณไพรัตน์หม้อน้ำร้อน
หม้อน้ำร้อน
29คุณไส้เหม็น
ซอยเหม็น
ฟางน้อย แม่ใครตั้งชื่อให้ลูกพี่ครับเนี่ย
ซอยเหม็นฟางน้อย โอ้โห ตาย
28คุณมนศักดิ์กลางมุ้งคอย
กลางมุ้งคอย
กลางมุ้งคอยอะไรหรอครับลูกพี่หรือว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกันนะ
ตลกอ่ะ
27คุณรำเทียนจ้องผสมพันธุ์
รำเทียน จองผสม จองผสมพันธุ์
<coughs> ก็แบบนั้นน่ะนะ
ไม่ใช่จริงเหรอ มีชื่อแบบนี้จริงเหรอเนี่ย
26คุณเอกกรุณาเก่งระดมยิง
โอ้ยเก่งกรุณาเหรอ
โดยคุณเอกกรุณาเก่งระดมยิง
เก่งระดมยิง
คืออดีตสมาชิกขบวนการเสรีไทยอดีตโฆษกรายการทีวีโทรทัศน์วิทยุเช่นรายการ 20 คำถามและผู้ก่อตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมทหารสื่อสารและโทรทัศน์ไทยซึ่งปัจจุบันนั่นก็คือสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 25คุณนารัตน์พัดลม
โอ้โห คุณนารัตน์พัดลม พัดลมก็มานะคะ
24คุณท่านฮ่องเต้สมลุนนาวัน
ท่านฮ่องเต้ สมรุนาวัน โอ้โห คุณฮ่องเต้นะคะ
23เพื่อนๆลองอ่านชื่อนี้ดู
อะไรอ่ะ คุณรอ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 เหรอ อ่านว่าไงอ่ะ รอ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 
แม่แอดใช้เวลาหลายนาทีในการอ่านชื่อนี้เลยทีเดียวโดยชื่อนี้อ่านว่าคุณระรันรอน
ระรันรอนระรันรอน
ระ รันรอน
ระรันรอน โอ้โห
เอาความจริงตอนแรกก็อ่านว่าคุณลลลลลลล 22 คุณกระหนกกร เหม่งเวหา
หืมกนกกรเหม่งเบหา
21 คุณบรรจง หนึ่งในยุทธจักร
โอ้โห หนึ่งในยุทธจักรเลยนะคะ
20 คุณศักดิพันธ์ชอบนอนหงาย
ศักดิพันธ์ ชอบนอนหงาย โอ้โหมีแบบนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องถามท่านอนกันเลยทีเดียว
มีแบบนี้เลยเหรอ
19 คุณอาทิตย์จูกระจ่าง
อืม
แม่แอดอยากถามว่าเปิดออกมาแต่ละที จากมืดๆเนี่ยกลายเป็นกลางวันได้เลยไหมครับลูกพี่
ตลกเลยอ่ะ
18 คุณอาโน่เหลาทอง
อืมเหลาทองเหรอ อาโน่
คุณการภัยศูนย์สิ้นภัย
โอ้โห กันภัยสนชื่นภัย
แม่ชื่อนี้น่าจะรักษาความลับได้เป็นอย่างดี
ตาย
16 คุณณรงค์นัดใช้ปืน
โอ้โห นัดใช้ปืน
15 คุณหวังนาที จูยืนยง
อืม
แล้วป่านนี้น้องนอนหรือยังนะ
มีแบบนี้เหรอ โอ้ขำจริงนะคะนี่
14 คุณสมศักดิ์หวังกระแทกคาง
โอ้โห อะไรเนี่ย มีชื่อแบบนี้จริงเหรอ
13 คุณปัญญา
อ่อน
อ่อน ใช่แล้วแหละ ชื่อปัญญานามสกุลอ่อนก็เลยกลายเป็นคุณปัญญาอ่อน
คุณปัญญาอ่อน ตายแล้ว
12 คุณเชื้อ
อื
ร้ายแรง
ม จริงเหรอ มีแบบนี้จริงเหรอ
แม่ ชื่อเชื้อนามสกุลร้ายแรงก็เลยกลายเป็นคุณเชื้อร้ายแรง
ตายละ คุณเชื้อร้ายแรง
11 คุณประสบนามสกุลอุบัติเหตุก็เลยกลายเป็นคุณประสบอุบัติเห
อืม ใช่เหรอ
ตุ
ใช่เหรอ
10 คุณแสงบาดตาสาว
โอ้โห แสงบาดตาสาว
แม่น่าจะหล่อเหลาเอาการ แสงออร่าจึงบาดตาสาวนะนะ 9 คุณสัญญาชอบโกหก ไปสัญญาอะไรไว้แต่ทำไมถึงชอบโกหกล่ะครับลูกพี่
<laughs> คุณสัญญาชอบโกหก โอ้โห
8 คุณชัยโยโหสามที
โอ้โหโหสามที
ใช่ โย
จริงเหรอ
ใช่โย ใช่โย
ตายแล้วชื่อแปลกๆจริงๆเลยนะคะ
ตามชื่อของลูกพี่เขาเลย โหสามที
ชัยโยโหสามที
7 คุณหล่อผีลึก
อืมหล่อแบบพิลึกเหรอ
หล่อผีลึกนี่คือหล่อยังไงครับเนี่ย
หล่อแต่พิลึกนะ
6 คุณสังหารสาหัส
โอ้โห
5 คุณกิติมาข้าไม่ตาย
เออ
นามสกุลนี้น่าจะเปลี่ยนเองล่ะครับลูกพี่ 4. คุณจรัญวิภาก้านอนหงาย
กล้านอนหงาย
คุณพี่แกน่าจะชอบนอนหงายแหละ 3. คุณวลิศลา ลอดคงรวย
รอดคงรวย รอดคงรวย
2. คุณจิรายุ บินทะลุบ้าน
โอ้โห บินทะลุบ้านเลย บินทะลุบ้านเลยนะ
1. คุณตายนานแล้วลืมจำไม่ได้
เออจริงเหรอ มีชื่อแบบนี้ด้วยเหรอ
แม่เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับชื่อที่แอดได้กล่าวไป แล้วเพื่อนๆล่ะมีชื่อใครคนไหนที่เพื่อนๆคิดว่าแปลกจริงๆ อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดใต้ล่างคลิปนี้นะ
เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ทุกคนหายคลายเครียดไหมนะคะ หลังจากที่ได้ยินนะคะ ชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ และเพื่อนๆที่พี่ทุกคนที่ได้ยินนะคะ มีชื่อที่ตามที่เห็นตามที่ได้ฟังไหมนะคะ 47 ชื่อเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นชื่อที่มันแปลกและไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะมีชื่อแบบนี้ที่เป็นชื่อของคนไทยด้วยนะคะโอ้บอกเลยว่าสุดฮาจริงๆนะคะ และน้องหอมเองอยากจะขอถามพี่ๆทุกคนนะคะ ว่าเป็นยังไงหลังจากที่ได้ชมคลิปนี้บ้างนะคะ บอกเลยว่าน้องหอมเองแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าประเทศไทยจะมีชื่อแบบนี้จริงๆนะคะ และเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทางบ้านที่ได้ยินมีชื่อแบบนี้กันบ้างไหมนะคะ อย่างเช่นสมชัย สมศักดิ์ สมกฤตอะไรพวกนี้คือได้ยินอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าชื่อเหล่าที่เราตามที่ได้เห็นเมื่อกี้นะคะ บอกเลยว่าโอ้โห มันไม่คุ้นหูเลยแม้แต่ชื่อเดียวเลยจริงๆนะคะ เพราะแบบนี้แหละน้องหอมเพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ บอกเลยว่าไม่ยอมที่จะดูคนเดียว อยากให้เพื่อนๆพี่ๆ FC ของน้องหอมได้เห็นและคลายเครียดกันด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้พี่ทุกคนคอมเมนต์มาว่ามันชื่อแบบนี้มีจริงๆอยู่ใช่ไหมในประเทศไทยนะคะ แล้วก็นามสกุลแบบนี้นะคะ คุณปัญญาอ่อน โอ้ตายแล้วแค่คิดก็ปวดหัวเลยนะคะ โอ้ยมีหลายชื่อมากเลยที่แบบโอ้โหมันแปลกจริงๆนะคะ แล้วพี่ๆทุกคนนะคะ ได้เคยมีเพื่อนมีญาติที่แบบมีชื่อแบบนี้บ้างไหมนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มากันนะคะ และถ้าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนทางบ้านชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ ในคลิปนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ